สวัสดีครับนักศึกษาอันนี้มาเฉลย แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับข้อหนึ่งถึงข้อห้านะครับเนื้อหาเนี่ยยังเป็นอยู่ในเรื่องของสมการก็คือการเปลี่ยนแปลงของ Momentum เนี่ยจะมีค่าเท่ากับแรงที่เป็นแรง average นะครับแรงเฉลี่ยคูณกับช่วงเวลาที่เขาออกอยู่นะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงของ Momentum เนี่ยมันก็คือตัว I หรือว่าเราเรียกว่าการดลนั่นเองนะครับการดลหาได้จากโมเมนต์การเปลี่ยนแปลงของ Momentum หรือว่า Momentum ตอนหลัง เอ็ม วี ลบกับ Momentum ตอนก่อน เอ็ม ยู นั่นเองนะครับแต่ว่าต้องคิดทิศทางด้วยนะครับก็เป็นแบบนั้นนะครับเราเริ่มเริ่มมาดูข้อแรกกันเลยนะครับออบอกนักศึกษาไว้นิดนึงนะครับของผมเนี่ยอาจจะสอนไวไปนะครับนักศึกษาอาจจะต้องเอ่อหยุด วิดีโอเป็นบางครั้งแล้วก็ตามนะครับแล้วก็จดตามเพราะว่าผมเชื่อว่านักศึกษาเนี่ยในมือเนี่ยน่าจะมีเฉลยอยู่นะครับผมส่งเฉลยไปไปให้กันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่นักศึกษา หน้าที่ของนักศึกษาคือต้องทำมัน ด้วย ตัวเองนะครับ ลำพังนะครับนักศึกษามองอย่างเดียวแล้วก็เราก็เข้าใจในเนื้อหาเนี่ยไม่พอนะครับเพราะว่า มันต้องฝึกฝนนะครับมันต้องเขียนมันต้องลองทำโดยที่ไม่มีใครสอนไม่ต้องดูเฉลยดูเงี้ยถ้านักศึกษาทำได้นักศึกษาเข้าใจนักศึกษาโอเคนะครับ ก็จะสามารถที่จะทำข้อสอบได้นะครับมาดูข้อหนึ่งเลยนะครับ ลุย โมเมนต์จงหา Momentum ตัว P นะครับของรถบรรทุกที่มีมวล M เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบกำลังสี่ กิโลกรัมนะครับ กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเนี่ย v เท่ากับสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไปทางทิศตะวันออกไปทางด้านนี้นะครับเพราะฉะนั้น v สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับก็คูณด้วย หนึ่งพัน หารด้วย สามพันหกร้อย นะครับก็หรือว่าคูณห้าส่วนด้วยสิบแปดนะครับสิบแปด หนึ่ง สิบแปดนะครับสิบแปด สอง สามสิบหก สองคูณห้าเนี่ยได้สิบ โจทย์ถาม Momentum เพราะฉะนั้นสูตรของ Momentum ก็คือมวลคูณกับความเร็วจับมวลมานะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบกำลังสี่ คูณกับความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาทีคูณกันก็ได้เป็น หนึ่งจุดห้า คูณ สิบกำลังห้า กิโลกรัม เมตรต่อวินาทีนะครับแต่ว่า Momentum เนี่ยมันเป็นปริมาณเวกเตอร์นักศึกษาต้องบอกทิศทางด้วยนะครับว่ามันไปทาง ทิศ ตะวันออก นั่นเองนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับสบายๆนะครับบางคนลืมทิศทางคะแนนอาจจะหายไปนะครับ ไปดูข้อสองกันต่อเลยนะครับ จากกราฟนะครับแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง Momentum คือตัว P นะครับกับเวลาของวัตถุก็คือตัว T นะครับ กับเวลาของวัตถุในเรื่องของ Momentum เนี่ยเรามีอยู่กราฟหนึ่งที่เป็นเนื้อหาก็คือกราฟระหว่าง F กับ T เราก็พบว่า พื้นที่ใต้กราฟระหว่าง F กับ T เนี่ยหรือว่า F คูณกับช่วงเวลา T เนี่ย มันก็คือการเปลี่ยนแปลงของ Momentum หรือว่าการดล แต่ข้อนี้ไม่ใช่ข้อนี้เป็น Momentum นะครับเป็นตัว P นะครับกับตัว T นะครับอ่ากราฟเป็นรูปนี้นะครับ ขอไก่ก่อนนะครับ ขนาดของการดล ที่กระทำต่อวัตถุในช่วงห้าวินาทีแรก ห้าวินาทีแรกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ การดล กอไก่นะครับ การดลหรือว่าตัว I นั่นเอง นะครับ ในช่วงห้าวินาทีแรกนะครับการดลคือการเปลี่ยนแปลง Momentum เพราะฉะนั้นช่วงห้าวินาทีแรกเนี่ยการดลหรือว่าเดลต้า P เนี่ยการดลก็จะมีค่าเท่ากับจากศูนย์ไปยี่สิบนั่นเองก็คือยี่สิบ Momentum ตอนสุดท้ายลบ Momentum ตอนก่อนก็คือยี่สิบลบศูนย์ก็คือ ยี่สิบกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีไอ้ตัวนี้คือการดล นั่นเองนะครับ ต่อนะครับ ขอไข่นะครับขนาดของแรงลัพธ์ ที่กระทำต่อวัตถุในช่วงห้าวินาทีแรกถามว่าตรงเนี้ยมีแรงกระทำเท่ากับเท่าไหร่ นะครับถ้าแรงกระทำเนี่ยนักศึกษาก็หาจากตรงนี้ได้เลยนะครับหาจากการดล นะครับมีค่าเท่ากับแรงคูณอยู่กับช่วงเวลา t นะครับซึ่งการดลหามาแล้วก็คือยี่สิบ เท่ากับแรงคูณกับช่วงเวลาก็คือห้าวินาที เพราะฉะนั้น F ตัวนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าหารยี่สิบก็คือสี่นิวตันนะครับแต่ว่าถ้ามองเป็นกราฟ ถ้ามองเป็นกราฟนะครับนักศึกษาจะเป็นกราฟระหว่าง i ก็คือแกน y กราฟระหว่างขอโทษนะครับ slope นะครับของกราฟระหว่าง i การเปลี่ยนแปลงของ Momentum หารด้วย ช่วงเวลานะครับ ข้อนี้นะครับ slope ของกราฟนะครับ จาก i จะมีค่าเท่ากับ f คูณ t ย้ายเดลต้า t มาหารนะครับจะได้เป็น f สิ่งที่โจทย์ต้องการจะมีค่าเท่ากับ i i คือการเปลี่ยนแปลงของ Momentum ตัวนี้นั่นเอง หรือมีค่าเท่ากับยี่สิบนั่นเองนะครับหารด้วยช่วงเวลาเดลต้า t หรือมีค่าเท่ากับห้ามันก็คือแกน y หารด้วย แกน x มันก็คือ slope ของกราฟนั่นเองนะครับก็แทนค่านะครับก็เป็นยี่สิบหารด้วยห้าก็คือสี่นิวตันมองอันนี้คือมองเป็น slope ของกราฟนะครับแต่ถ้ามองเป็นสูตรก็ด้านบน นะครับถ้ามองเป็นสูตรก็ ด้านบนแบบนี้นะครับ โอเคแต่ถ้าเป็นรูปนี้ห้าถึงสิบ ตัวนี้ เราจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงของ Momentum เนี่ยเป็นศูนย์ ถ้าการเปลี่ยนแปลงของ Momentum เป็นศูนย์จาก I เท่ากับ F คูณ T การดลก็เป็นศูนย์เพราะว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง ให้เห็นภาพนะครับอ่ะโอเค ไปดูข้อสามนะครับนี้ วิดีโอนี้เราทำแค่ห้าข้อพอนะครับ ค่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับ ลูกกลมลูกหนึ่งนะครับ มวล m เท่ากับสองกิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วหนึ่งเมตรต่อวินาทีนะครับ เข้าไปกระทบกับผนัง สมมติว่าตรงนี้เป็นผนัง นะครับ มีความเร็วตอนเริ่มต้นเนี่ยให้เป็น u เท่ากับบวกหนึ่งเมตรต่อวินาที คือเหมือนกับว่าเวลาเรากำหนดทิศทางเนี่ยของผมเนี่ยถ้าโจทย์ลักษณะนี้ผมจะให้ทิศเข้า เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ทิศออกเนี่ยเป็นเครื่องหมายลบ ง่ายๆแบบนี้ นะครับ มันเข้าไปหนึ่งเมตรต่อวินาที กระทบผนังแล้วกระดอนกลับมาด้วยความเร็วหนึ่งเมตรต่อวินาทีเหมือนกันเลย แต่ว่าทิศทางมันตรงกันข้าม เพราะฉะนั้น v เนี่ยเป็นลบ หนึ่งเมตรต่อวินาที มีทิศพุ่งออก ถามอะไรบ้างนะครับ ถ้าแรงเฉลี่ยที่กระทำต่อผนังในช่วงเวลาที่มีการชนเป็นสี่นิวตัน ถ้าแรงที่มันกระทำเนี่ย มีค่าเท่ากับสี่นิวตันนะครับ ที่กระทำต่อผนังก็คือผนังเนี่ยกระทำไปทางด้านนี้ แรง นะครับ ผมให้เป็นเครื่องหมายลบนะครับ เพราะว่า นะครับ ผมให้เป็นอันนี้คือแรงนะครับ ผมให้เป็นเครื่องหมายลบ เพราะว่าทิศทางเนี่ยมันมีทิศพุ่งออกก็กลายเป็นลบสี่ นะครับโจทย์ถามว่าเวลาดังกล่าวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ถามช่วงเวลา เดลต้า t นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยกสูตรมานะครับ จากการเปลี่ยนแปลงของ Momentum เท่ากับแรงเฉลี่ยคูณกับช่วงเวลา การเปลี่ยนแปลง Momentum เท่ากับ Momentum ตอนหลัง เอ็ม วี ลบกับ Momentum ตอนก่อนลบ เอ็ม ยู นะครับ ดึง m ออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะกลายเป็น m คูณกับ v ลบ u เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งยังเป็นเหมือนเดิมแรงเฉลี่ยคูณกับเดลต้า t แทนค่าแทน m ด้วยสองกิโลกรัม แทน v ด้วยลบหนึ่ง แทน u ด้วยหนึ่งลบกับบวกหนึ่งนะครับ ก็เป็นลบหนึ่งตรงนี้บวกกันเป็นลบสองนะครับ ลบสองคูณกับสองกลายเป็นลบสี่ลบสี่ตัดกับลบสี่ตรงนี้ก็เดลต้า t ก็กลายเป็นหนึ่งวินาทีนะครับ วินาทีนั่นเองนะครับ ช่วงเวลาที่กระท้อนนะครับหนึ่งวินาที มีตรงนี้มีมีอันนี้นิดหนึ่งนะครับ แรงเฉลี่ยที่กระทำต่อผนังก็หมายความว่าลูกบอลเนี่ยมันกระทำต่อผนัง บอลกระทำต่อผนัง ครับตามกฎของนิวตันเนี่ย action เท่ากับ reaction เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับ แรงที่ผนัง กระทำกับบอลนั่นเอง ในภาพมาครับตรงนี้ก็เราก็ไม่ต้องเราก็จะแล้วแต่โจทย์โจทย์บอกก็แรงที่บอลกระทำกับผนัง หรือว่าแรงที่ผนังกับกระทำกับบอลเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ เพราะตามกฎของนิวตันก็คือ action เท่ากับ reaction อ่าข้อนี้นะครับ ลูกกระสุนปืนมวล ศูนย์จุดศูนย์ห้า กิโลกรัมนะครับ ถูกยิงออกจากตัวปืน ตัวปืนตัวนี้นะครับ มีมวลเท่ากับ ห้า กิโลกรัมนะครับ ด้วยอัตราเร็ว ห้าร้อย เมตรต่อวินาที คือเหมือนกับว่าตอนก่อนที่จะยิงเนี่ย ลูกปืนเนี่ยมันอยู่ข้างใน ปืนนะครับ ความเร็วตอนเริ่มต้นของปืนเนี่ยเป็น ศูนย์ เมตรต่อวินาทีของลูกปืนนะครับ พอยิงเสร็จเนี่ยลูกดินปืนเนี่ยมันระเบิดให้พลังงานกับลูกปืน จนมีความเร็วเป็นความเร็ว v เนี่ย ห้าร้อย เมตรต่อวินาที คือมันมีแรงเพิ่มขึ้นจากระเบิดของดินปืนเนี่ยเป็น ห้าร้อย เมตรต่อวินาทีนะครับ ลูกกระสุนปืนถูกแรงกระทำนะครับ จากแรงระเบิดเนี่ยเป็นเวลา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีนะครับ จงหาแรงเฉลี่ยที่กระทำกับลูกปืนถาม F average นะครับ ถามแรงเฉลี่ย เพราะฉะนั้นข้อนี้วิธีการก็คือมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วก็มีการเปลี่ยนแปลง Momentum เท่ากับ delta P จะมีค่าเท่ากับแรงเฉลี่ยคูณกับ delta T นะครับ แทน delta P ด้วย เอ็ม วี ลบกับ เอ็ม ยู ความเร็วต้นตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เคลื่อนที่ เสร็จแล้วแทนค่านะครับ แทนมวล m ตรงนี้ด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ อันนี้ไอตัวเลขนี้เขียนผิดนะครับ เพราะว่า อันนี้มันเป็น มวลของลูกปืน เราพิจารณาที่ลูกปืนอย่างเดียวนะครับ เราจะเพราะลูกปืนมีการเคลื่อนที่นะครับ เราจะไม่มองที่ตัวปืนนะครับ ตอนนี้ผม ใส่เขียนตัวเลขผิดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยคูณกับความเร็วปลายก็คือ ห้าร้อย นะครับ มีค่าเท่ากับ F average คูณกับช่วงเวลา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ ห้าร้อย ตรงนี้ได้ ยี่สิบห้า ย้าย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มาหาร นะครับ ก็จะมีค่า แรงเฉลี่ยก็มีค่าเท่ากับ ลบ ไอ้ สองพัน ห้าร้อย นิวตันนั่นเองนะครับ สองพันห้าร้อย นิวตัน ก็เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ ข้อห้าครับ สบายๆ วัตถุมวล สี่ กิโลกรัมนะครับ เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่ ห้า เมตรต่อวินาทีในแนวระดับนะครับ U เท่ากับบวก ห้า นะครับ ชนกับกำแพงในแนวดิ่ง กำแพงอยู่ในแนวดิ่งคือแนวนี้ นะครับ หลังจากชนแล้วกระดอนออกมากระเด้งออกมานะครับ ในความแนวเดิมด้วยอัตราเร็ว ตรงกันข้ามเท่าเดิมนะครับ แต่มีที่ตรงกันข้ามเพราะ B ก็จะกลายจากบวกก็จะกลายเป็นลบ เพราะว่าทิศเนี่ยตรงข้าม นะครับ หา Momentum ที่เปลี่ยนไปนะครับ จงหา Momentum ที่เปลี่ยนไปหา delta P ว่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าวัตถุที่ วัตถุชนกำแพง delta T เนี่ยใช้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับจงหาแรงเฉลี่ย เพราะฉะนั้นหา สอง ตัว delta P กับแรงเฉลี่ยนะครับ Momentum ที่เปลี่ยนไปหาจาก mv ลบ mu ดึง m ออกมาข้างหน้านะครับ แทนมวล m ด้วย สี่ แทน v ด้วยลบห้า แทน u ด้วย ห้า นะครับ ลบกับ ห้า ลบสี่ ลบห้า ลบกับ ห้า ก็กลายเป็นลบสิบ ลบสิบคูณกับ สี่สิบ ก็กลายเป็นลบสี่สิบ กิโลกรัมเมตรต่อวินาที เครื่องหมายลบก็เป็นตัวบอกว่ามีทิศออกจากกำแพงนะครับ เป็นคำตอบอันแรก ส่วนหาแรงเฉลี่ย แรงเฉลี่ยก็ใช้ delta P เท่ากับแรงเฉลี่ยหารคูณกับ delta T delta T คือ ศูนย์จุดห้า ย้าย ศูนย์จุดห้า ไปหาร ก็จะมีค่าเท่ากับลบแปดสิบ นิวตันนะครับ ทิศก็มีทิศพุ่งออกจากกำแพงนั่นเอง อันนี้คือแรงเฉลี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อหนึ่งถึงข้อห้าเนี่ยก็จะมีนักศึกษาก็จะพบว่าเออมันมีอยู่สูตรเดียวก็คือ delta P เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ F average คูณกับ delta T นะครับ ก็เป็นเบสิกง่ายๆนะครับ ยังไม่ยากเท่าไหร่นะครับ นักศึกษาก็ลองฝึกดูนะครับ ถ้ายังงงก็ลองทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปิดเฉลย ไม่ต้องดูเฉลยเลย แล้วลองทำเองดูนะครับ ก็น่าจะทำข้อสอบได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ นักศึกษาก็ถ้ามีปัญหาสงสัยตรงไหนก็แจ้งมาได้สบายๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ